กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass แล้วก็นี่ครับแม่ได้เล่นกับเขาสักทีนะครับ ในที่สุดก็สอยมาได้ ก็โอเคนะครับประมาณ หกสิบ frame rate ครับ แม่ก็สวยงามเลยทีเดียวสำหรับเกมนี้นะครับ วันนี้เรามาดูกันว่าวันวันหนึ่งเนี่ย Franklin เขาจะทำอะไรกันบ้างนะครับผม ป่ะพะ โล
We walking, Chop.
วันนี้เราไปขี่รถเล่นกันมา Come on man มาเร็ว
Get in, boy.
อืมก่อนอื่นก็ต้องปิดเพลงก่อนนะครับ เดี๋ยวลิขสิทธิ์แม่งแดกนะครับผม เคพะโลเดี๋ยวพ่อไปทำธุระก่อนแป๊บหนึ่งมึงนั่งอยู่ในรถนะมึงอย่าไปไหนโอเค มันไปไหนวะ มันไม่อยู่บ้านแฮะไม่เป็นไรเอาพะโลกูบอกว่าให้อยู่ในรถไง มาขึ้นรถมาเร็ว
Yo, get in, Chop.
เอา <laughs> มึงไปไหนแม่งชนประตูรถผมเฉยเลยวันนี้ไปไหน เฮ้ยอย่าชนแล้วหนีสิ Come on man นี่มึงเป็นไงล่ะ เอา <laughs> ไม่กลับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปหาภารกิจทำกันดีกว่าอืมนี่ตัว L Luster ไปเลยเย่ อืม เกมนี้นะครับมันก็จะเน้นการขับรถซะส่วนใหญ่นะครับซึ่งผมก็ไปฝึกฝนฝีมือมาพอสมควรเลยนะครับเรื่องการขับรถนี่ไว้ใจผม ขอโทษ <laughs> อืม <laughs> ไม่ได้ตั้งใจโอเคโอเคอ่าขับดีๆแล้วขับดีๆแล้ว ถอยถอย โอเคดีๆดีๆ มาคราวนี้ไม่มีบิดพลิ้ว ผมจะขับดีที่สุดเท่าที่ผมเคยขับได้นะครับโอเคจัดไป เอ้ยสองคันข้างหน้าเราสอดกลางเอ้ยเยี่ยมแจ่มแมวนะครับ <laughs> แม่ผมนี่ก็ขับรถในเกมนี้เก่งเหมือนกันนะครับอืม แม่งเอ้ยชมไม่ได้เลย อืมงั้นเราก็มารับ ภารกิจกันก่อนนะครับ โอเครู้สึกว่าเราต้องไปฆ่าคน อืมโอเค อืมไหนวะดูในแมปโอเคจุดสีแดงๆไม่น่าจะไกลนะครับ อืมใช่บักนี่หรือเปล่าไม่น่าจะใช่นะ น่าจะข้างหลังน่าบักเย่เย่นี่แหละชัวร์สุด อืมเอา
I think I saw you in a magazine once.
โอเคผม ไม่รู้จะคุณแต่คุณต้องตายบ๊ายบาย ไปละกูดาวขึ้นแล้วนะครับ <laughs> จังหวะนี้ไม่อยู่แล้วนะครับ โอเครู้สึกว่าเราต้องไปฆ่าอีกนะครับลัสเตอร์บอกต้องไปฆ่าอีก โอเคจะตำรวจตำรวจอะไรก็อย่ามาขวางทางกูจังหวะนี้ ตำรวจถอยไปไม่ได้แดกเลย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 โอเคโอเคย้อนกลับมานิดนึง อืมโอเคถึงแล้วตรงนี้แหละ แม่งเกือบตก <laughs> จุดแดงๆมันอยู่กลางทะเลต้องเอาสไนส่อง เรียบร้อยนะครับ เอาโหตำรวจมาอีกแล้ว โอเค แม่งทำไมเยอะจังวะเนี่ยแม่งเต็มถนนเลยถอย เฮ้ย ไม่มีทางจับกูได้หรอก โอเคน่าจะถึงแล้วนะครับ แถวแถวนี้แหละ อืมโอเค อ่าดูจุดสีแดงๆนะครับผมน่าจะอยู่ข้างบน อืมบนนี้เหรอวะไหนไม่เห็นมีเลยเนี่ยเวรกรรมเข้าไปได้ไหมเนี่ย เออดีเข้าไม่ได้ด้วยนะครับเออตำรวจมาเลือบแล้ว ผมป้องกันตัวครับผมป้องกันตัว แม่งมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยโอ้โห หาไม่เจอ ผมลืมพะโล้ไว้ในรถด้วย พะโล้ พ่อขอโทษ พ่อลืมหนูไว้ในรถได้ยังไงเนี่ย เออ ป่านนี้พะโล้จะกินข้าวหรือยัง แท็กซี่เห็นพะโล้ไหม แท็กซี่ ไม่ต้องกลับบ้านลงมาก่อนเดี๋ยวกูถามแท็กซี่ แท็กซี่เห็นพะโล้ไหมแท็กซี่
Hello, is it me you're looking for?
พะโล้ไม่ใช่ฮัลโหลแท็กซี่มึงนี่ อะไรของมึงนี่ โอ้ยิงไม่ถึงไกล พี่ครับ เห็นหมาผมไหมครับ
Uh, whatever.
อ้าว พี่ผมถามดีๆนะเนี่ย อะไรวะ เออ ลุงครับเห็นหมาผมไหมครับพะโล้ตัวสีดำๆเห็นหรือเปล่า
Yeah, whatever, man.
อ้าว ผมถามดีๆอะไรติดหน้ากูหรือเปล่าเนี่ยทำไมพวกมึงไม่ตอบคำถามกู พะโลลูกพ่อ ป่านนี้จะไปอยู่ยังไงแล้ว My God ผมไม่ล้มเลิกนะครับ เจ๊ เดี๋ยวกูยังไม่ทันถามเลยมึงเดินหนีแล้วหมายความว่ายังไง โอ้อีเจ๊อ้วน เจ๊ครับเจ๊เห็นหมาผมไหมหมาตัวสีดำๆอ่ะเห็นไหม
Who cares?
อ้าว กูนี่แหละแคร์จะใครแคร์ล่ะ
Fucking run away from me!
อือ เมืองนี้มันเป็นอะไรไปกันหมดเนี่ยคนเนี่ยคุยด้วยก็วิ่งหนีแม่งเอ้ย My God
Ah, crap.
ไม่เป็นไรกูเอาคันอื่นก็ได้ พะโลอยู่ไหนพ่อจะไปตามหาลูก ตำรวจอีกแล้วมึงบึ้มไป ตำรวจอีกใช่ไหมบึ้มไปไว้เอ้ย รถผมติดไฟว่ะ แม่งเอ้ย โอเคไม่เป็นไรหาคันใหม่นะครับถอยไปกูจะไปหาลูก พะโลลูกพ่อตอนนี้ลูกไปอยู่ที่ไหน ตำรวจไม่แล้วตำรวจ ถอยไปถอยไป พะโล เอ้ยตำรวจตามไปแล้วยิงแม่งเลย โอ้ โอ้ฝัน โอ้มันเป็นแค่ความฝัน อ่าฝันนั่นเองพะพะโล แต่เป็นความ ฝันพะโลก็
Is that steaming pile of shit a present for not training you?
ยังไม่ตาย พะโลอยู่นี่เองเหรอลูกแหมพ่อฝันไม่ดีเลยเมื่อคืนนี้ <sighs> ไปไปเดินเล่นกันก่อน
Let's hit the pavement. Come on.
ไป อืมทำไมเมื่อคืนผมฝันแปลกๆวะ อืมแล้วมึงมองอะไร Franklin โอ้โอ
Smoke weed every day. Smoke weed every day.
<laughs> เพลงมา ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากนะครับนี่ก็เป็นครั้งแรกเลยที่ผมแคส จี ที เอ นะครับอาจจะสั้นไปนิดสั้นไปหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับผมพอดีว่ายังคิดมุกคิดอะไรไม่ออกนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะอ่าอะไรเนี่ย ไม่รู้ว่าจะมีตอนต่อไปหรือเปล่านะครับถ้าคิดมุกออกเดี๋ยวก็จะมีนะครับผม เวรกรรม <laughs> บ๊ายบายสวัสดีครับเย่